ครับวันนี้ก็เอารถขุดคูโบต้า U55 ครับมาเข้าหน้างานของเสี่ยใหญ่ครับ วันนี้ก็เพิ่งเริ่มงานวันแรกครับ เสี่ยบอกว่าให้ทำ3 วัน วันนี้ก็ขุดร่องน้ำครับ ขุดร่องน้ำเสร็จก็วางท่อ ครับพอวางท่อเสร็จนะครับ ก็จะให้กลบอีกทีนึง ก็ใช้ระยะเวลาน่าจะ 3 วันครับ ดูดินตรงนี้น่าจะแข็งมากครับ ดินแข็งน่าดูเป็นดินลูกรังครับ เนี่ยแข็งครับ ก็ต้องใช้เวลานิดหน่อย แต่ก็ยังเอาอยู่ครับบุ้งกี 80 เซน ปกติU55 บุ้งกีจะ 65 เซนครับวันนี้ผมเปลี่ยนบุ้งกีใหม่เป็น 80 เซนครับ กับหน้างานลูกรัง